สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเช็คในส่วนของฝนสดในช่วงเช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับ หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกนะครับในช่วงเช้านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นในส่วนของ ฝั่งตะวันออกนะฝั่งตะวันตกนะครับ ที่มีในส่วนของกลุ่มฝนอยู่นะครับฝั่งตะวันตกนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตากนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ถือว่ามาตามนัดในส่วนกลุ่มฝนทางด้านภาคตะวันตกนะครับ กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ราชบุรี กลุ่มฝนบางชุดกำลังจะเข้ากรุงเทพนะครับ ในช่วง เช้านี้นะครับ ก็เตรียมรับมือแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่โซนทางด้านอีสานนะครับ อยู่โซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับ แถว บึงกาฬนะครับ แถวบึงกาฬแล้วก็ นครพนมนะครับ ก็กำลังเคลื่อนตัวไปตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนี่คือกลุ่มฝนเช้านี้แล้วก็ภาคเหนือนะครับ มีกลุ่มฝนแถวเชียงใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับ เชียงใหม่แล้วก็ลำปางบางส่วนนะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนเช้านี้ แล้วก็จันทบุรีตราดยังคงต้องเฝ้าระวังต่อนะครับ มีกลุ่มฝนมา ในขณะเดียวกันภาคใต้แถวประจวบคีรีขันธ์แถวระนอง ก็มีกลุ่มฝนประปรายนะครับในช่วงเช้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เช้าในถึงเที่ยงหลายพื้นที่น่าจะมีกลุ่มฝนต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลเรดาร์ฝนสดกันในช่วงเช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของ เรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับดูจับตาดูตรงโซนระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกนี้นะครับ จะเห็นมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ทางด้านภาคกลางกับภาคตะวัน ภาคกลางกับภาคใต้นะครับ ขออภัยฝนเคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตกมาตะวันออกนะครับ เดี๋ยวดูทิศหนึ่งนะครับว่ามีฝนอยู่ในตรงโซนไหนบ้างนะครับตรงนี้ ก็จะมีฝนอยู่ที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับอำเภอไซโยกกาญจนบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับหนองปลือ อำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีนะครับอำเภอเลาขวัญ อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีอำเภอหนองยาไซ อำเภอสามชุกนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชอำเภอหันคาอำเภอสรรบุรีนะครับบ้านไร่อุทัยธานีหนองปลือบ่อพลอยอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับอำเภอเมืองราชบุรี อำเภอโพธารามนะครับบ้านโป่ง อำเภอท่ามะกานะครับอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะครับเมืองกาญจนบุรีแล้วก็สวนผึ้งราชบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับอำเภอบางพลีสมุทรปราการอำเภอแถวเขตลาดกระบังกรุงเทพบางส่วนหนองจอกนะครับ อำเภอบางบัวทองนนทบุรีบางส่วนลาดหลุมแก้วปทุมธานีฝนปล่อยๆองครักษ์นครนายกนะครับ แล้วก็คลองเขื่อนฉะเชิงเทรานะครับ นี่คือในโซนทางด้าน ภาคตะวันออกภาคใต้ต่อเนื่องภาคกลางนะครับเดี๋ยวดูเรดาร์ชัยนาทนะครับนี่คือกลุ่มฝนชุดใหญ่ อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับ อำเภอทองผาภูมิ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับอำเภอไซโยก อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับอำเภอบ่อพลอย อำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอสวนผึ้งราชบุรีนะครับ จอมบึงราชบุรี ปากท่อนะครับบ้านคา แล้วก็โพธารามนะครับ อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนแม่วงนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับตรงชัยนาท ฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ทางด้านฝั่งตะวันออกมีฝนเยอะนะครับขออภัยนะฝั่งตะวันตกนะครับมีฝนเยอะ ดูเรดาร์ของตากก็จะเห็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับอมก๋อยเชียงใหม่บางส่วน แม่ระมาดตากนะครับแล้วก็อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภอเมืองตากนะครับฝนตกแช่นะครับโซนนี้ระวังน้ำท่วมนะครับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก พบพระจังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากคลองลานกำแพงเพชร ปางศิลาทองกำแพงเพชรนะครับอำเภอขานุวรลักษบุรีอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็วังเจ้าจังหวัดตากฝนกำลังตกหนักนะครับเมืองตากนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนที่เรดาร์จังหวัดตากนะครับถ้าดู ทิศทางการเคลื่อนตัวของฝนจากตะวันตก มาตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นกลุ่มฝนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับที่เข้ามาเติมในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนอีสานบ้างนะครับอีสานเรดาร์ขอนแก่นก็จะมีกลุ่มฝนวานรนิวาสสกลนครนะครับ อำเภอบ้านม่วง อำเภอคำตะกร้าบางส่วนอำเภออากาศอำนวยนะครับ แล้วก็อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬบางส่วนนะครับเมืองบึงกาฬ อำเภอบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับอำเภอเซกาบางส่วนอำเภอบ้านแพง อำเภอนาทมนะครับอำเภอศรีสงครามอำเภอนาว่า อำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทนนะครับบางส่วนนะครับที่มีฝนนะครับ ดูเรดาร์ของสกลนครก็จะเห็นกลุ่มฝนกลุ่มนี้ชัดเจนนะครับนี่นะครับ อำเภอปากคาดบึงกาฬโซ่พิสัย อำเภอบ้านม่วงอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์ อำเภออากาศอำนวยนะครับอำเภอนาว่านครพนมอำเภอโพนสวรรค์ อำเภอศรีสงครามนะครับอำเภอท่าอุเทน อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับแล้วก็บุ่งคล้า ถ้าดูในส่วนของทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากทางด้าน เหนือลงมาตะวันตก เฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้นะครับลงมาด้านใต้เฉียงตะวันออกเล็กน้อยนะครับ หลักๆกลุ่มฝนจะอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ค่อยข้ามเข้ามาเท่าไหร่ในช่วงนี้ ดูเรดาร์ลำพูนนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็อำเภอขุนยวมบางส่วนอำเภอแม่ลาน้อยนะครับ อำเภอแม่เสรียงของแม่ฮ่องสอน อำเภอสบเมยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับ อำเภออมก๋อยเชียงใหม่อำเภอดอยเต่านะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอลี้ลำพูนนะครับ ถ้าดูในส่วนของทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ทิศทางของกลุ่มฝนทางด้านเรดาร์ลำพูนเคลื่อนตัวจากทางด้าน ทิศตะวันตกมา ทางทิศตะวันออกนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโซนภาคเหนือนะครับ ไปดูเรดาร์ของเชียงรายนะครับก็ไม่มีกลุ่มฝนนะครับในเช้านี้แล้วก็มาดูทางด้านภาคใต้บ้างนะครับเรดาร์ชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนประปรายตรงนี้ อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอท่าแซะชุมพร อำเภอกระบุรีระนองบางส่วนนะครับ แล้วก็อำเภอพะโต๊ะชุมพรบางส่วนมีฝนนะครับ อำเภอกะเปอระนองอำเภอสุขสำราญบางส่วนบ้านตาขุนนะครับท่าฉาง ของสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับมีฝนเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับ ดูในส่วนของ การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งทางด้านตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับ จากตะวันตกมาตะวันออกในส่วนของกลุ่มฝนถ้าดูภาคใต้ตอนล่างนะครับ ถ้าดูภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่แถววังวิเศษตรังนะครับแล้วก็ห้วยยอด อำเภอคลองท่อมกระบี่นะครับเกาะลันตากระบี่นะครับแล้วก็สะดาวสงขลาบางส่วนนะครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ฝนในรอบเช้านี้หนักๆจะเน้นอยู่โซนตรงนี้นะครับ ฝนน่าจะเข้ามาโซนทางด้านภาคกลางนะครับ แถวตอนนี้ฝนอยู่ฝั่งตะวันออกแล้วก็มีฝั่งตะวันตกนะครับกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็จังหวัดตาก เคลื่อนตัวเข้ามาด้านตะวัน ตกตรงนี้นะครับมาด้านตะวัน จากตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับขอไปนายอามจันทบุรีนะครับมีฝนนะครับแล้วก็ ดูในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้านจันทบุรีและตราดนะครับถ้าตรงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับ จันทบุรีและตราดนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะตรงกับในส่วนของโมเดลที่คาดการไว้นะครับ กลุ่มฝนในเช้านี้มาทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ จะมาจากฝั่งตะวันตกนะครับขออภัยมาทางด้านฝั่งตะวันตกแล้วก็มาตะวันออก อีกชุดหนึ่งอยู่แถวโซนอีสานตอนบนนะครับ โซนอีสานตอนบนก็เคลื่อนตัว <coughs> จากเหนือลงมาล่างนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในช่วง <coughs> ขออภัยนะกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> ไม่ใช่ค่ำคืนนี้ขออภัยนะเป็นกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ภาพรวมยังมีการกระจายตัวอยู่นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ